ตั้งค่าบ้างตั้งค่าแบบ boost เอฟ พี เอส อย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้ boost เลยพี่
จะบ้าเหรอเหี้ยมือเดินอีโมโดยไม่ต้อง boost ไม่ต้องเหี้ยอะไรใครจะไปสู้มึงได้เหี้ยวันเนี้ย
มันก็ไม่ต่างจาก Citizen อ่ะอันเนี้ยมันก็ไม่ต่างจากการใช้
โอ้ยอุ้มหน่อยครับพี่พี่อุ้มหน่อยครับพี่
บอล
ว่าพี่
สี่นาทีขอทิปต่อแยกย้ายคนละฝั่งเดี๋ยวติดเราคุย
อะไรครับอันนี้อันนี้อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะบอล
ไอบีไปแล้วอ่ะ
แป๊บนึงแจ็คจะเล่าให้ฟังก่อน
เฮ้ยถ้ามันเคลียร์กันเซิร์ฟบอลแก๊งไม่ได้ก็เซิร์ฟหลักไปเลยโอ้ยเฮีย
ไปเซ็ตไปเซ็ต
มันจะไปยากเฮียเราให้ตายหาตายโหงกันไปเลย
เร็วฟังกูไปเซ็ตให้ผมเร็ว
เอาให้ตายหาตายโหงไปเลย
อัดสามนาทีสี่นาทีอัดไว้เว้ยอัดไว้อัดไว้
อะไรวะอะไรคือมึงอัดมึงอัดที่อะไรกันวะ
อยู่ฝั่งในประเทศพี่แจ็คพี่แจ็คอยู่ฝั่งในประเทศครับเขาจะวัดกันเขาจะวัดกัน
ใช่เหรอเอาดี
ใช่พี่ในแต่ก็สีดำแล้วพี่ไป
เฮ้ยๆเอาดีๆไอ้เฮียโรนกูไม่อยู่แล้วเจอเฮียโรนไอ้สัตว์
สีดำใครไปเล่นอ่ะ แล้วเข้ามาแล้ว
เอ้า
ตายหมดเลยไงอ่ะจะตายหมดเลย
เอ้า
เพื่อนเพื่อนเพื่อน จะตายหมดเลย
อะไรวะไอ้สัตว์ใครวะ
เล่นประตูดิเฮียเพื่อนนอกดิออกเพื่อนนอกดิ
ใส่ใส่ใส่ชุบใส่ชุบเลยใส่ชุบเลยเพื่อนตายชุบเพื่อนตายชุบเพื่อนตายชุบ
รถรถพี่เบิร์กอ่ะชุบพี่ว่าชุบพี่ว่าหน่อยชุบพี่ว่า
ระเบิดอีก
ยินดีกับ สี่ร้อยเค follower นะคะตาหนวด
นี่อะไรบอลใส่เหมือนเดิม
เพื่อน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 
ไม่ตายไม่ตายพี่ไม่ตายชุบ
เฮ้ยเฮ้ยเรามันระเบิดมาจากไหนอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วคุณนวลกันเลย
ไหวไหวไอ้แซมดัน
ชุบกูด้วยพี่พี่เอ็กพี่ชุบกูด้วยพี่
ไหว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 
ไปเลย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 
กูไม่เกี่ยว
ไปเลย
แจ็คกี้เก้า gifted แจ็คกี้เก้า gifted สี่ร้อยเค
เอาผมไม่เกี่ยวครับอ๋อ
พี่ผมชุบ
แคส
ผมชุบผมชุบ
โอเคโอเคนี่สวยตรงนี้สวยพี่สวย
พี่ขอส่งไปทะเบียนก่อนใครอ่ะเอ้ยชุบชุบชุบนี่เอาเอาชุบชุบพี่ชุบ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 
ไม่เป็นไรน้องชายพี่ผมขอให้ได้ไหมล่ะให้น้องผมมันเจิดฉายอ่ะเอาตื่นมาปีศาจตัวน้อยตื่นมาพังงาดแล้วโชว์ไปน้อง
ครับมามาช่วยช่วยรีตรงนี้หน่อยได้ไหม
โชว์ไปน้องโชว์ไปโชว์ไป โชว์ไปมึงทำอะไรบอล บอลมึงทำอะไรน้อง
ต่อเดี๋ยวไปรีเพื่อนต่อเฮ้ยการบอลหน่อยรีรีเพื่อนที่ปิดตัวชูไม่หมดปิดตัวชูไม่หมดเร็วๆเลยปิดให้หมดปิดให้หมดสวยบอลสวยสวยบอลสวยสวยมาก
พี่ต่อแล้ว
ใครขึ้นแล้วไปรีเพื่อนต่อนะใครขึ้นแล้วไปรีเพื่อนต่อเลย ใครเกิดแล้วรีเพื่อนต่อเลยพี่รวยผมรีให้ผมรีพี่รวยให้
เอาเอซับโดนนะอย่างงี้เอซับโดนนะนี่เอซับโดนนะนี่
เดี๋ยวกูชูเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว
เอซับโดนนะนี่เอา
บอลเดี๋ยวรีให้บอล
เพื่อนมึงโง่จังวะ
ทุบบอลคนหนึ่ง
เพื่อนมึงโง่จังวะ ไอสัตว์ ตายแก
ผมก็เป็นอย่างนี้แหละพี่ ชุบบอลอยู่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 เล่นไปข้างในเล่นไป
พี่จะตายอย่างเดียว
เล่นไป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 ข้างในเล่นไปเล่นไป
ช่วยเหลือป่ะพี่
อ่ะกูก็ต้องแฟร์เขาเอากูยืนตรงเนี้ย
เล่นไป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 
กูก็ต้องยืนตรงเนี้ยเอา
ไปบอลบอลขึ้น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 เดี๋ยวเลี้ยงต่อพี่ด้วยเดี๋ยวผมรีให้
ลีกลีกลี
ไปบอลบอลเล่นไปบอลเล่นไป
บอลเล่นไปบอลลันไปน้องบอลลันไปบอลมึงเสียงหายไปไหนอะ
บอลเล่นไปเลย
เสียงมึงมันหายไปไหนไอ้บอลเอ้ย
บอลเม้มอยู่พี่บอลเม้มอยู่
ไอ้บอลเสียงมึงหายไปไหนอะ
เดเมสรีเพื่อนต่อเลยเดเมสใครตายก็รีเพื่อนเลยเพื่อนตายเปล่าเดเมสรีเพื่อนหน่อยข้างในอ่ะ ใจเย็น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 
ยังไม่ตายพี่
มึงเสียงเงียบจังอะน้องโอ้
ไปเลยไปเลยไปพี่ได้ยิงผมหน่อยดิพี่
เอาเอาเอา เอา
เอาสนับ
เล่นไปเล่นไปเฮ้ยกันเพื่อนด้วยกันเพื่อนด้วยกันเพื่อนด้วยสวยยิงยิงสวย
เอา
เล่นไปเล่นไปเล่นไปมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องรีบมันเหลือที่เดียวแล้วมึงแบ่งหน้าที่กันดี เล่นไปเลยมึงยัดดิยัดดิยัดเออลุงมีดยัดเออลุงมีดยัดพอมีดยัดพอมีดยัดพอฟังกูมีดยัดพอ ฟังกูมีดยัดพอสวยยิงไปพี่
หมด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 น้องหมดน้องหมดหมดเอแซหมดเอแซหมด หมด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 
ไปเล่นไปเล่นไป
หมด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 
แล้วแล้วออกไปเล่นไปเลย
เดียวตัวดอกเดียวตัวดอก
หมดแล้วพี่หมดหมดเลยพี่เกาะยาหมด
ออกกันไปเลยออกกันไปเลยออกกันไปเลยให้หมดแล้วออกกันไปเลย
ฆ่ากันเลยฆ่ากันเลยฆ่ากันให้หนักใจ
หมดแล้วเฮ้ยหมดเวลาแล้วเฮ้ย
พอพอพอ
ไม่เกิดนะไม่เกิดนะเฮ้ยพอพอ
ล้มผมผมไม่ตายผมตาย
เออเฮียมึงจะหาตีเขาอีกน้อยเฮียโอ้ย
เอ้ยมึงเบิกรถให้พี่ชายใหญ่กลับดิ
เออไอ้เฮียไอ้เฮียบอลมันมันเปลี่ยนไปแล้วมันไม่อบอุ่นเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวนี้ไอ้เฮีย
เบิกรถให้เอแซกลับหน่อยไม่มึงเบิกรถให้เอแซกลับหน่อยเขาเหลือคนนึง
เออแล้วมันจะเปิดประตูปิดกันทำไม
นี่นี่นี่มีแวกเนอร์อยู่ในบ้าน
มันมึงซ่อมมาไม่ใช่เหรอคนที่ระเบิดนะเมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้บอลไม่เหมือนเดิมแล้วไอ้เฮียบอลเปลี่ยนไปแล้วมันกินยาระงับประสาทได้แล้วไงเดี๋ยวนี้ ใช่ไหมน้อง
พี่
ตายให้หมด
เออพี่ไปไหนแล้วอ่ะ
ทำไมว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะ
นี่นี่ครับรถครับพี่
คือน้องคือเอฟเขามาเตือนว่าน้องน้องผมอ่ะมันมันจงใจใช้บั๊กพี่
ใช่อะไรวะ
ก็คือฝั่งฝั่งของน้องผมมันมันเป็นมานานแล้วอ่ะ มันไม่แก้อะ
เมืองหลักอะ
แก้แล้วน้องมันซ่อมไฟเกมแล้วน้องมันซ่อมไฟเกมแล้วไอ้บี
มันไม่หาย
ไม่หาย
มันเป็นอะไร
ก็ไม่หาย
แล้วมันก็ใช้
ที่ขวาลุยขวา
มันไม่ใช่ทะลุชี้ขวาพี่ไอไอพวกนั้นมัน citizen แล้ว อันนี้มันมันจะเห็นตัวคนอื่นยืนพี่
ภาพบักภาพบักอะ
ภาพไม่ตรง
ภาพไม่ตรงอ่ะ
ใช่เหรอเป็นแค่มันคนเดียวเลยเหรอ
ไม่แล้วแล้วใน airdrop มัน
อุ้ย
ไม่ไม่เป็นใน airdrop ไม่เป็นน้อง
ใน airdrop ไม่เป็น
เฉพาะคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
training ก็ไม่เป็น training ก็ไม่เป็น
เป็นเฉ
เออใช่ใช่
ตอน fight ใหญ่
พี่ฟังพี่ฟังมันมันจะเป็นเฉพาะตอนที่แบบรถเยอะๆอะไร
ไม่แล้วแล้วชุบชุบเป็นท่าอะไรนะ
ชุบเป็นยืนนิ่งไง
ยืนอีโมไม่ได้ด้วยใช่ปะอีโมไม่ได้ด้วยใช่ปะ
อีโม
ไม่ได้
อีโมไม่ได้
ไปอีโมเหมือนพวก เอ็น พี ซี อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
มันไม่ได้แก้อะไรเลยนะพี่มันไม่ได้
อุ้ย
ไม่ได้แก้
ไอบอลมึงหาเพชรได้ถูกเม็ดจริงป่ะน้อง
ไม่ไม่ฟังฟังก่อนใน airdrop มันไม่เป็นในแอร์บอลมันเห็นปกติทุกอย่าง
ไม่ไม่ไม่รู้แล้ว
ตรงที่รถมันเยอะมันจะเป็น
ไฟปกติไม่เป็นแต่ว่าถ้าเมื่อกี้รถมันเยอะมากๆ
อ๋อถ้าถ้ามันเกิดอาการแหลกขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นใช่ปะ
ใช่เป็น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 
แล้วแล้วมึงเถียงเขานานปะ
ไม่เถียงดิผมจะเถียงพี่มิตรทำไมอะถ้าพี่มิตรพูดผมก็เชื่อหมดแล้วถ้าเป็นคนอื่น
สวยบอลสวยสวยบอลสวยแต่ว่าเพื่อนมึงทิ้งมึงไปแล้วมึงรู้ปะเนี่ย
แต่ ใครพี่
ไอ้หวังไง
รู้แล้วสัวทำเรื่องไปเยอะเลยเด็ก
นั่นแหละเพื่อนมึงบอกว่ามึงเปลี่ยนไปไงมันก็เลยขอออกไปใช้ชีวิตคนเดียวดีกว่า
อ้าว
มันมันเวลามันไม่มีพี่ก็ต้องอย่างนั้นแหละหวัง
มันมีแต่มึงไม่มีเวลาให้มันไงพอมันมาปุ๊บมึงก็ไปที่อื่นไง
ก็แย่แล้วดิ
ที่นู่นเขามา
มัน
เอางี้ไหมบอลมึงมึงกูไอ้หวังสามคนสามประสานออกแก๊ง
เขาไปสร้างแก๊งใหม่ไหมปีศาจ FiveM
ใช่
โอโดโมชื่อแก๊งนี้
โอโรโมก็เหี้ยแล้วพี่โจ๊ก
บอลหวังแจ็คซิตี้
รออะไรพี่เอาทุกอย่างเต็มระบบเลยไหมพี่
เต็มระบบเลยปั๊บร้อยไม่ผิดไม่มีใบเหลือง
อันนี้ด่าพ่อด่าแม่ได้ใช่ไหม
ด่าพ่อด่าแม่ไม่มีแบนมีแต่ให้รางวัล
โอเคชอบเลยอยาก
ชอบจัง
ขอเป็นสล็อตที่สี่ได้ไหมใช่อย่างนั้น
ไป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 ด้วยไป
ขอสล็อตว่างให้ผมที่หนึ่งเอง
ไม่พวกมึงฟังนะจบนี่มึงไปช่วยดูไอบีมหน่อยนะทีเอสมึงให้มันส่งภาพ overlay มันอ่ะมันมันคืออันนี้มันผิดจริงที่มันไม่แก้คือมันถ้าถ้ามัน
ไม่คือถ้าน้องถ้าน้องมึงแก้ไปแล้วอ่ะมันก็คือแก้แล้วแต่ว่าคือถ้ามันเป็นอยู่อ่ะแสดงมันก็แก้ไขไปแล้วไง
มันไม่ควรมาเล่นใช่
มันเป็นอยู่มันไม่ควรเล่นนะ
ไอไอจอร์ดี้
ไม่น่าไปบอกให้พี่เอ็กซ์ดูอ่ะ
ไม่คือว่ามัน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 ต้องเปลี่ยนคอมเลยหรือเปล่าถ้ามันจะแก้อ่ะ
มันเปลี่ยนมาแล้วพี่
ใช่เหรอ
คือตอนตอนแรกคอมมันไม่เป็นแต่พอมันเปลี่ยนมาคอมใหม่อ่ะเป็นเลยสงสัยเจ้าของเก่าน่าจะเป็นวัยรุ่น FiveM
เออ
กูว่า setting
ว่าจริง
ของเก่าก็เฮียแล้วมาซื้อมาใหม่
แต่สั่งมาจากไอแฮมนะ
ซื้อมาใหม่
พี่เปาไอ้เหี้ยพี่เปาพี่เปา setting พี่แจ็คนี่พี่เปาแม่ง setting นี่หว่าพี่ผมว่าแล้วทำไมแก emo บ่อยช่วงนี้
เออพี่เปาพี่เปาเขาบอกว่าจะทำคอม setting ขายละเพราะว่าเด็ก FiveM ต้องการกันเยอะเขาบอกเดี๋ยวเขาจะเอา setting เอ เอส setting เรียวผ่านอะไรเงี้ย
เออแต่นี่บีมันซื้อมาจากพี่เปานะพี่ผมว่ามีมูลแล้วล่ะพี่เปาอ่ะมีมูลแล้วพี่มีมูลแล้ว
นี่ตัว test อ่ะ
น่าจะฝังลงไปในเนี่ยเมนบอร์ดอ่ะ
มึงบอกกูดิไอบอลไอบอล
ไงดิจิดิตอ่ะ
มึงบอกกูดิว่าไอคนหัวทองใส่แว่นเวอร์ซาเช่เนี่ยไม่ใช่คนที่เป็นโจทย์หรอกกู
ไหนพี่
ไอ้รองเท้าแดง
ไอ้บูลลี่อันนี้อันนี้บูลลี่ไม่ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
สวยน้องสวย
ไม่ใช่
สวยสวย
บูลลี่ชายผู้เลี้ยงงู
สวย
โจทย์โจทย์พี่ไม่มีหรอกพี่แถวนี้โจทย์พี่ไม่มีหรอกพี่ใหญ่เฮ้
อะไรนะ
เปล่าเปล่าครับพี่เปล่าครับ
กูไม่ได้ฟังไงเมื่อกี้
เปล่าพี่ผมบอกว่าไม่มีหรอกโจทย์พี่อะ
เดี๋ยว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 มึงเจอกูสำหรับ
อ้าวพี่ยังไงอะ
อะไรอ่ะ
พี่เจอพี่อะไรอะ
เฮ้ยวันนี้เน็ตกูไม่ดีนะกูไปก่อน
ต้นตีนเอแซก็จะโดน
เอ อการไฟ
วันนี้กูนอนละไว้
กูก็บอกว่ามึงก็ต้องมาเจอกูเซิร์ฟหลักไงเพราะกูออกที่นี่ไงไอสัตว์
Wake up.